สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวหมีพี่น้อง บรรยากาศตอนเที่ยง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเบิ่งสร้าง สร้างเฮ็ดอ่า หน้าบ้านสาวลอย แวะเข้ามาเบิ่ง มากับหัวหน้าก็บ่มาซ้ำว่าสิสั่งงาน พี่น้องโอ้ยรถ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  รถ ขี้ฝุ่นหลาย เมื่อวานนี่มาหาแต่เช้าแต่อัน เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นหยุด มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่ง ว่าฮอดไสไปถึงขั้นใดแล้ว อันนี้จะทำรั้วหน้าบ้าน ทำเป็นประตูบานเลื่อน สองฝั่ง แต่ว่าจ้างแต่เขาเจ้าเฮ็ดเอ่อด้านหน้าพี่น้องแต่ว่า ด้านในหรือว่าเทพื้นก็สิให้อัน อ้ายเจ้าของเฮ็ดให้เนาะ อันนี้คือจ้างเขาเจ้า มื้อนี้เขาเจ้าก็มาเทคานให้ เทคาน มันติดหน้าบ้านก็สิเห็นแต่รถวิ่งไปวิ่งมา ขี้ฝุ่นไงกุ้ม โพดโพขี้ฝุ่นมื้อนี้ก็อากาศหนาว ลมคือเก่าพี่น้องลมแฮง อันนี้จะเป็นหน้าบ้าน เนาะ ก็ยังหลายอย่างอยู่พี่น้องกว่าสิแล้วแต่ละอย่างเนี่ยมันก็บ่แม่นง่ายนะ แล้วก็เซตประตู แล้วก็จะ เทคอนกรีต ด้านหน้า แต่มื้อนี้ว่าสั่ง พอดีบังเอิญรถ เขาเจ้ามา ขุดหนองขุดสาก็เลยสั่งเอาดินมาลง สามรถสี่รถ สั่งเขาเจ้ามาเทคานให้มื้อนี้ ยังตั้งหลายอย่างพี่น้องกว่าสิแล้ว พื้นที่มันต่ำ ก็ต้องเอา เอาดินมาถมก่อน จากบ้านชาวลอยไปหา เฮือนคุณแม่ก็บ่ไกลพี่น้อง ใกล้ๆกัน ย่างบ่พอห้าสิบเมตร แต่ว่าบ้านหลังนั้นก็ กำลัง ต่อเติมด้านหลังอยู่คือกัน สังเกตเบิ่งพี่น้อง ขี้ฝุ่น เวลารถแล่นสวนแต่ละที่นี่ บ่อยากพูดถึงเลย เอา ตัดง่าขามออกรถอ่า รถแก่ดินเขาเจ้าสิเข้าบ่ได้ กรมมะขามหวานคุณแม่
ตลาดน้อยพี่น้อง
เอา ตลาด มาส่งกับข้าวถึงที่
อืม ตลาดเคลื่อนที่ ส่งไปเรื่อยๆตาม
นี่แหละ
มันมีหนาวกิน
ทุกอย่างอันสาวบาท
เออสามบาท
คุณแม่จะสิกินหยัง
สามบาทหาพันกีบก็ได้คือกัน
เสียงมีหนาว
เดี๋ยวเอาอันนี้
จักเลยจักโล เมื่อวะ
เฮ็ดอะไรบ่
เอาแน่เออเอาอันนั้นละ
เฮ็ดน้ำผ้าบ่
อืม
พอบ่
แล้วก็แล้วเขาไปกินข้าว
มันอิ่ม
แนวบ่อยาก
มันติดข้าวลง
สวัสดีคุณยาย
สบายดี
มื้อนี้บ่ได้ออกนาคุณยายอยู่บ้านพี่น้อง
เวียดเวียกยังกะหก
โอ้ยแม่แม่ยัง
มาแต่ชวนก่อน ไปค้นพูนกินหมูอยู่เฮือน
สาวร้อยก็ขึ้นอ่าสวรรค์ขึ้นเมืองพี่น้อง
ได้ยังไง
เพิ่นว่าเพิ่นสิลงมาสิลงมาตอนบ่ายหรือตอนค่ำ
นี่ได้เพิ่นว่าเที่ยงสิลงเพิ่นว่าโทรโทรบอกเพิ่น
เที่ยงสิลง
มันแรงตาย
อันนี้มันสิเที่ยงแล้วแม่นบ่
ลงมาจะหายใจ
อุ้ยไปหมุนไม่ใช่ไห้นะ
อยู่เฮือนก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนลกหญ้า
จะให้ในทงน้ำตาลกินทงน้ำตาลกินได้ ใส่โอนกิน กินบ่ละป่องหนึ่งมันเขาเรียกของขวัญ
มาทางบ้านกับพ่อทางบ้าน ย่อเสาพี่น้องจ๋า สี่กออกมาอีกห้องหนึ่ง เฮ็ดเฮือนครัว เพราะว่าอันเฮือนหลังเก่านี่ก็รื้อออกไปนะ ยังเหลือแต่อันนี้เนาะก็สิรื้อถิ่มแล้ว หาเสาเสาหาต้น เฮือนครัวลงมานี่ห้องหนึ่งเนาะแล้วก็เฮ็ดออกมานี่ห้องหนึ่ง ก็เฮ็ดกันเองพี่น้องบ่ได้จ้างสร้างผู้อื่นผู้ไกล ก็สิเป็นอ่า พ่อน้องทำ เฮ็ดกับอ้ายเนาะ เฮ็ดเองย่อเองแล้วก็สิ เอาดินมาถมมื้อนี้ สั่งรถอ่า ขนดินเขาเจ้า มาลงหาหกรถเพิ่นว่า ตั้งเสามื้อเช้านี้แล้วก็สิเทคาน กระเบื้องปูแล้วล่ะบ่
ยังสบายดีพี่น้อง
กระเบื้องก็บ่ทันปูแล้ว
ปูนกระเบิดนะครับพอดีขาปูนนะตักเท้าขา
หางานให้เฮ็ดเฮ็ดตั้งแต่อัน มาแต่กรุงเทพกักโตอยู่บ้าน เฮ็ดอยู่นี่แล้วก็สิอันให้ไปเฮ็ดอยู่เรือนสาวลอยต่ออีก ปูกระเบื้อง อันนี้มันเป็นห้องด้านหลังพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดหลายปีแล้วแหละแต่มันบ่ทันแล้ว ห้องนี้ก็ปูกระเบื้อง ใส่หน้าต่าง
ไหวมัน ปล่อยให้ผมยัง ขึ้นบนเสมอ
รอบค่ำรถอ่าคนดินเขาเจ้าสิเอาดินมาถม ถมให้
ตายแล้วให้มาคนตายแล้วก่อน คนลงไปกองไว้ที่ไกล คนลงไปแล้ว กระดาษแดงผมเลยบ่ นั่นแหละคนไปทางขันไดฮะ เดี๋ยวล่อแดงมันเป็นไป เบิดละ
หางานให้อัน ญาติไอ้น้องเจ้าของเฮ็ด ดีกว่าอันจ้างคนอื่นเขาพี่น้อง เพราะว่าการจ้างสร้างก็บ่ได้ถูกๆเนาะ เขาเจ้าเอาหลักหมื่นอยู่แล้ว
โอ้บ่ว่าดอกมือหนึ่งพี่น้องเอ้ยเขาไล่ต้นลานี่กับเพื่อมุ้งเพื่อนี่กับ
ต้นละเป็นพัน ห้าต้นก็ห้าพันว่ะ เอาสิเทคานได้บัดนี้ดินนั่นเขาเจ้าเอามาสิเทนำหลังบ่
แม่นติ ก็บ่ฮู้คือกัน
เพราะว่าคานยังบ่ทันเทสิเอาดินมาลงก่อน
เทกำลังเอา
กำลังเตรียมอาหารเที่ยงแม่น้องเมย แต่ละมื้อก็สิพากันมาอยู่บ้านเบิดพี่น้อง อ่า แต่ว่าอ้ายกับพี่สะใภ้ก็นอนอยู่บ้าน อยู่บ้านหลังนี้ แม่น้องเมยกับพ่อน้องเมยก็ตื่นมาก็มาอยู่พี่เนาะมาซอยเฮ็ด กินข้าวเที่ยงอยู่พี่ อยู่นาก็สิมีแต่เด็กๆแล้วก็อำมาลา เด็กๆก็ยังบ่ทันได้เข้าโรงเรียนสิเปิดวันที่สิบเอ็ดเพิ่นว่า มื้อนี้คุณแม่ก็บ่ได้ออกนา อยู่บ้าน เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน มักตาลก็อำมาลาขึ้นกินเบิดแล้ว บ่ทันได้เป็นหมากอยู่
โอ้ยในบ้านแหละเขามาชื่อบ้านน้อย ถ้าชื่อเรียกกันบ้านมันสิพ่อ ลานแต่เรือเอาบัว เออ
คุณแม่ อาหารว่างของคุณแม่ก็แม่นพลูกับหมากพี่น้อง กินหมากเคี้ยวหมากมาตั้งแต่รุ่น
แต่ที่ยากแม่
ปู่ย่าตายาย
แต่แม่ก็
เนาะคือสืบทอด เคี้ยวหมากกินหมาก แต่ว่ารุ่นซุมื้อนี้ลูกหลานเนี่ยบ่มีไผสืบทอดคุณแม่นะ
แม่มันนี่นะ แหละเด้
นอกจากเจ้แหล่เจ้แหล่น่ะสืบทอดจากแม่ของเพิ่นคือกัน
แหละ
เละเขี้ยวเนาะ
แม่บริท่อไร่ปลีแล้วบริสูเขี้ยวไปไร
กินหมากมาตั้งแต อายุสิบกว่าปีพู้นเจ้แหล่
โอ้แต่ที่ใดแต่มันยังน้อยแต่แต่ย่าอยู่นำ
เนาะ แต่ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยบ่มีดอกที่อ่า
แต่ไปนะเขี้ ยวเขี้ยวสมัคร
เขาเจ้ากินหมากนะ
ย่านะแต้งให้อันไปเผาลุงที่ลุงอันโชนะ
น้อยนัก เอาแม่เฮาเห็นยายนะอยู่บ้านบัวคำแล้วว่าเราติดหมากแต่อายุสิบสี่ปีแล้วว่า เรากินหมาก กลางคืนนี่คันบ่อมหมากแล้วบ่นอนนอนบ่หลับแล้วอมไว้กลางคืนก็อม
บ่ไหวดอกค่ะ
แล้วว่ามันบ่ได้เฮยตื่นมาก็บ่ได้เหี่ยแล้วว่ะ
อ้าวเคยเคย
เคยแล้ว
อันนั้นคือผู้ติดติดอีหลีพี่น้องก็คล้ายๆคือสูบยาสูบบุหรี่อะติดคือกันได้กินหมาก
ขอบอกแล้วกินเขาแล้วเที่ยวก็ไม่นอนเหรอ
อันเราว่าเรากินหมากตั้งแต่อายุสิบสี่
บางคนนอนบ่รับลูกมาเที่ยวอีกไง
แล้วว่าคันคันบ่ได้อมแล้วนอนบ่หลับแล้วก็เคี้ยวแล้วเราอมไว้แล้วว่าตื่นมาเช้าพุ่นแล้วจั่งคายถิ้ม
อืมเอียงจะว่าค่ะจะนอนบ่ได้ดอก
มัน
คอยเงินเที่ยวเงิน คันอยากนอนงอยงจักเป็นยัง
มันไหลเข้าคอบ่
มันอยากอะไรลงก็บ่ได้เห็นแต่เขาเอาเที่ยวนอนบ่ได้
ก็แม่นแท้
อืม
หยำก็จักกระใจก็คายอะข่อยคายก็บ่นอน
บุญ
เคี้ยวหมากก็สิมีอัน
กินแน่นี่
เอาไม่วุ่น
อ่าแก่น แก่นต้นคูนแล้วก็สีเสียด
อันนี้สิเอาไปใส่
มีหมาก
กินไหม
มีพลูมีปูน
อันนี้สิไปหาผักเองจูนจะสิไปผักใส่ ในมีซีบ่มี
มื้อหนึ่งเคี้ยวจักเทื่อคุณยาย
ได้เที่ยวอย่างนี้
เป็นสิบรอบบ่จัก
เออโก้ย
คันว่างเนาะว่างซื่อๆแล้วก็เคี้ยว
เขี่ยวคายเขี่ยวคาย
คันเรียก
ดีแต่ว่าอันพลูพลูก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเพิ่นปลูกเองอยู่นาเพิ่นก็ปลูกไว้นี่นี่
ห่วงว่า
อันนี้หนึ่งอยู่หลังบ้านนี่อันหนึ่งมีสองข้างพู้นน่ะ
เปล่า ห่วงแม่
ภูขาวเฮากะลามแล้วเฮาเอาอันนั้นแม่ ขะเมินมาปลูกน่ะไปเอาน้ำลูกไผ่เรามาเอาโลดเฮาก็ฮักเอาฮักเอา มาปลูกบ่เคี่ยวก็ปลูกอีเล่นหั่นแหละผู้สิเคี่ยวของเฮา
กินบ่บุญนะ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยว
เอาย่าไม่ได้ปลูกให้เขาเคี่ยว
มื้อใดว่างๆเพิ่นอยากออกนาเพิ่นก็ให้หลาน หลานออกไปส่ง
รอสังกะสีปีน่ะ
ของยา
น้องเมยหรือว่าสาวลอยออกไปส่งอยู่นา ก็ออกไปลกหญ้า รดสวนอยู่นา มื้อใดเพิ่นอันนั้นก็เพิ่นก็บ่ออกเพิ่นก็อยู่บ้าน เนาะ แต่ว่าอยู่นี่ก็
บอกบอกเปียกว่าคันบ่ได้ถอยหลังเด้อเปียกมาบ้าน
ก็มีผู้นั้นผู้นี้ มาเล่นนำประจำ
ว่าบ่มีหยังก็มาโลดคันว่าสู้บ่ได้อีหลีนั่นน่ะ
บ้านแถวใกล้ๆ
หาเงินบ่ได้ไปหายืมบักบอกบักบังถอยหลังมาโลดว่ามากินข้าวอยู่บ้าน บ่มีหยังก็ได้หมดเท่านั้นแต่ว่า แม่บอกให้ไปเฮ็ดงานก็บ่ไป
อยู่กรุงเทพนี่ขี้คร้านบ่ได้ คืออดตายโลดเนาะ
ก็แม่นแหละ
เออ
ต้องดูเท่านั้น เพราะว่าบ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อ
อืม
ซื้อทุกอย่าง
นั่นแล้ว
อยู่บ้านเราถึงว่าบ่มีเงินมันก็อยู่ได้เดะ มีข้าวกินหาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนา
เอาโทรมา แม่จะได้เงินใช้อย่าบ่ได้อยู่ใช้ทางมาให้ห้าพันว่ะแม่ก็สิเสียค่านาเฮาก็เลยว่าอันนี้ ก็ย่าดอกคนว่าเจ้ามีใช้ใช้ผักมาให้ก็ซื้อนั่นซื้อนี่อยากได้โทรศัพท์โทรแน่บ่มีโทรศัพท์โทร
เดือนนี้ก็ลูกชายคุณแม่ขึ้นมา แต่ว่าลูกสาวก็ว่าสิขึ้นมาอีก ลูกสาวอันกกพี่น้อง ลูกสาวคนโต
อ่านก็เป็น
แม่สาวลอยว่า พังเบิ่งเดือนหน้าเพิ่นว่า
ชามกลัวสิกลัวแล้วกูจริง
แล้วตุ๊จีนเขาอยู่ตุ๊จีนก่อนยังบ่เฮิงยังเดือนเดียวนึง
อืม มันเดือนสองบ่แม่นบ่
อืม
เดือนหนึ่งเดือนสอง
ขาวเงินกูจริงดิ
เดือนสองเดี๋ยวนี้นะ เดือนสิออกมาในเดือนสามก็รอออกมาแล้วแม่นตุ๊จีนโลดตามเบิ่งอันในปฏิทินเขา
อืม
ไม่เนี่ย
ประมาณนั้นแหละตรุษ
ขาวเงินกู
ยัง
จีน
จริงดิ
อีกเดือนเดียวก็ได้ขึ้นมาดอก อีกเดือนเดียว
ทั้งงานอีกได้มา
อืม
งานไปจ่ายมาจะไปไอ้ป้าไปเอาแล้วมาอยู่มันป้า
พี่น้องจ๋ามื้อนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยว ไปเบิ่งอาหารการกินก่อนเนาะแม่น้องเมยเพิ่นเฮ็ดหยังกินข้าวเที่ยงมื้อนี้ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่
คืนอ้อมหาใจ
ไปแล้วพี่น้องสบายด
สบายดีี